มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเป็นกำลังเป็นวัยผู้สูงอายุที่เราเนี่ยคอยอายุเพียงห้าสิบปีเรียกว่าวัยเฟชชี่วัย ถ้าถ้าเป็น แบบแม่ทุกวัย แม้แม้กระทั่งเด็กในวัยของมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็สามารถเรียนร่วมได้
เรียนร่วมได้ในระดับปริญญา
ครับโดยเรียนแบบ แสดงว่า มีแนวคิด ก็จะไป ก็จะมี กลุ่มที่ที่ควบ
พูดแบบ ไปได้หมดเลย คนหัวเราะกันได้ เอาอะไรมาพูด
กับพี่น้องชาว ลืมไปเราคุยกันเลยสองคนมีพิธีกร
มี พี่น้องลูกทุ่งขุนทุกท่านนะครับกับผมนายรัตนศิริจันทร์นะครับ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งนะครับสาขา บริหารการ ได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบารมีก็คงจะแบ่งมาทางผู้น้อยบ้างนะครับ
ครับก็ถือว่าท่านที่มาเป็นลูกพ่อขุนเนี่ยมีท่าน นายก เทศมนตรี
นะครับ ก็จะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยครับหลังจากนั้น
ขณะที่ท่านประธานเดินทางมาถึงก็ขอเชิญชวนลูกพ่อขุนทุกท่านได้ปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานก่อนที่ท่านจะนั่งพักนะครับเราที่เราจะ ไม่หยุด
เทศกาลตลอ
ท่าน ครับท่านจะไป เยี่ยมพี่น้องประชาชนที่อำเภอสุวรรณคูหานะครับเป็นเขาเรียกว่าผู้ที่ได้ดูแลในจุดงานก็เป็น เป็นผู้ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ครับแล้วก็จะมีต่อไปอีกเรื่อยๆเพราะว่า พิธีกรก็จะเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
ครับผม
โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ และตอนนี้ปี ที่เป็นตัวแทนของแต่ละปีนะ ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้ว อ๋อคณะผู้แทน ที่ท่านอธิการมาถึงเนี่ยประธานในพิธีเทิดทูน
ครับ คุยเข้ามาที่บริเวณเวทีนะครับก็เพลงมหาฤกษ์ดังขึ้นก็จะพิธีกรจะเชิญทุกท่านนะครับมาร่วม
ธนาคารมารับเงินเอง ถึงขั้นตอนที่ว่า ตัวแทน นักศึกษานะครับ ก็ แล้วก็เดินลงมา เดินเข่ามา ในในขณะที่ทำจริงเดินเข่ามาในท่านจะไม่มีพานในมือนะครับอันนี้สาธิตเฉยๆนะครับ ท่านประธานในวันนี้นะครับนายระพีผ่องบุพกิจครับ
น้องชาวอำเภอสุวรรณคูหาครับแต่ด้วยหัวใจของราชสีห์อย่างท่านพ่อเมืองระพี ผ่อง ประครูที่เคารพกระผมนายรัตนสิริจันทร์
และดิฉันนางสาวปิยาพิมพ์สอน นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาบริหารการศึกษารุ่นที่ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดหนองบัวลำภู พลฤกษ์นี้ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านยืนขึ้นแล้วก็ประนมมือด้วยครับ
อ๋อเป็น เอาเท่าที่ได้
เท่าที่ได้โอ้มัน ติดอยู่ครับท่านแต่ว่ามัน เอากับนี้ตรงนี้เลย
ไม่ได้หรอก
ถูกไหมครับ
ผมเพิ่งมาเลยทั้งนั้นแล้ว
มาแต่สนามบินมาส่งเพิ่นแล้วก็มา
อ๋อแล้วมานี่
ครับ
ผมก็เพิ่งไปมาครับจุดธูปเทียนแล้วแล้วก็มานี่
อ๋อ
ทุกท่านนะครับ
ติมยังคันเตสุวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ สหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิระยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา
เดี๋ยวพวกเรา ร่วมกันประนมมือนะครับ กล่าวคำ
เชิญทุกท่าน
ถวายผ้าป่าสามัคคีนะครับ ว่านะโมพร้อมกันสามจบนะครับแล้วค่อยกล่าวตามผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมา
ปริวารานิ
สัปปริวารานิ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุละจิวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สัปปริวาหิตายะทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบางสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ผ้าบางสุกุลจีวร
บังสกุลจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้ สิ้นกาลนานเทอญ ท่านอยู่กลาง ท่านอยู่กลาง
ในขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำพู
มาด้วยกัน
ท่านระพีพงศ์บุพกิจ และก็ท่านดอกเตอร์สุขุมรัตน์สารีบุตรนะครับ ผู้เป็นเจ้าของความคิด
ท่านสบายดีไหม
พระป่ากองละบาทสร้างมหาวิทยาลัยให้หนองบัวลำพูนะครับ
อ่า สมัยท่านเป็นผู้ว่าคุณนายท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสร้างมามา
ครับ
พระพระก็ได้สร้างพระป่ามาถึงวัดที่ลำพู
ทราบ ครับ
ช่วยกัน
แล้วก็เกิดคุณูปการอย่างยั่งยืนต่อลูกหลานนะครับ อันนี้จวบเป็นร้อยปีเลยนะครับเนี่ย
แล้วคุณนายท่านก็จบที่นี่
อ๋อ
เป็นด็อกเตอร์ที่นี่
ผม ผมไม่ทราบว่าคุณนายท่านสร้างผมทราบว่าท่านเป็นคนสร้าง
คุณนายถึงว่าท่านเป็น
แต่คุณนายท่านผมต้องไปสุวรรณคูหา
ขอรับพรก่อนนาทีเดียวนาที
ก็รับพรก่อนบุญเข้าจีเสร็จก็หนีเลย
อ่า แล้วอาตมาก็ไปเหมือนกัน
ไปรับเจ้านายเหมือนกัน
ครับเสร็จแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณก็จะได้มอบปัจจัยนี้คืนให้กับท่านประธานเพื่อมอบให้มหาวิทยาลัยต่อนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำพูของเรานะครับท่านระพีพงศ์บุพกิจท่านมีภารกิจที่ ครับท่าน อดุล สายเล็กทิมนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาบริการนะครับก็ได้รับมอบและก็ท่านก็มอบต่อให้ ท่านนายกพิพัฒน์วงศ์ชาลีและก็ท่านรองอธิการบดีนะครับท่านอรุณสายรับทิมสายเล็กทิมนะครับและก็ท่านผู้เกียรตินะครับท่าน นายกขออภัยท่านนายอำเภอเมืองหนองบัวลำพูท่าน สฤษดิ์ ยโสพลและคุณนายและก็ท่านคุณพี่ประมงทัศดรได้ ถวายปัจจัยธรรมกันท่าน ครับวันนี้ก็มีคหบดีท่านมาร่วมด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองหนองบัวลำพู นายประนอม ท่านโฆษกนายอำเภอสฤษดิ์ ยโสพล ท่านประมงทัศดรนะครับ จากท้องถิ่นมาส่วนงานของ ท่านผู้เกียรตินะครับ
เมวะ